คือว่าคุณเจมส์สุสุภมงคลครับพูดถึงรางวัลที่ได้รับวันนี้นะครับ
ครับผม ก็ได้รางวัล New Generation สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ต้องขอบคุณ Howe เลยนะครับผมที่เอ่อมีเอ่อเขาเรียกมีรางวัลนี้แล้วก็ได้มองเห็นเน็ตนะครับผมในเป็นเหมือนกับธุรกิจหน้าใหม่ครับผมก็แต่จริงๆเราต้องขอบคุณทาง
อืม
พ่อแม่แล้วก็พี่ออฟแล้วก็ดูมันดิแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะครับรวมถึงแฟนคลับด้วยนะครับผมเพราะว่าคือถ้าไม่มีทุกคนก็ทาง Howe ก็จะไม่มองไม่เห็นเน็ตในในด้านธุรกิจด้วยครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับครับผม
อ่ะ พี่เจมส์ครับยินดีกับ
ครับผมก็
ครับ
เรื่องเรายังไงบ้างครับ
ครับผมก็นี่ก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกของคุณด้วยอะไรเงี้ยก็แบบขอให้คุณแบบว่าเอ่อ
อืม
ได้รับรางวัลแบบนี้อีกเรื่อยๆ
ครับผม
ใช่เป็นหนุ่มธุรกิจไฟแรง
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะอยากให้อวยพรหน่อยครับสิบปีของฮาวไม่จริงครับ
ครับผมก็เน็ตขออวยพรให้กับ Howe นะครับผมก็สิบปีแล้วนะครับผมก็อยากให้ Howe อยู่กับอ่าทุกคนไปนานๆครับผมแล้วก็ขอให้ อ่าปีหน้าก็เชิญเนทเจมอีกนะครับผม
ครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ขอให้ฮาวครับผมก็ผลิตสื่อที่มีคุณภาพแบบนี้ไปนานๆนะครับแล้วก็หวังว่าพวกผมจะได้มางานแบบนี้อีกนะครับ
อืม อืม ครับผม
อัปเดตผลงานของเราตอนนี้มีอะไรให้ติดตามชมอยู่บ้างอ่ะ
ก็จริงๆอืมคุณก่อนเลย
ครับ อ่ะเอาเลยครับ
ก็เซียนสับราง
เออ
<laughs> ก็ตอนนี้มีเซียนสับรางนะครับผมก็ทางช่อง วี ที วี ครับผมก็ทุกวันพฤหัสสองทุ่มครับผม
<laughs> ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็พวกเรากำลังถ่ายทำอย่าเล่น
อ่า
อืม
กับอานนท์อยู่นะครับก็รอติดตามด้วยนะครับก็จะมี อ่าเน็ตเจมีพี่ปามีพี่มาแล้วก็แบบมีคนอื่นๆอีกด้วยนะครับผมก็
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็น่าจะคิวที่ประมาณสิบกว่าๆแล้วใช่ครับแล้วก็
ใช่ครับผมแต่ที่สำคัญปีหน้านะครับผมอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยนะครับผมก็ฝากให้ทุกคนติดตามนะครับผม
ใช่ครับ
คือแต่อย่าเล่นกับอานนท์คือยังไงพี่เนทพี่เจมส์โปรเจกต์คือมันยังถ่ายทำแล้วก็ได้ชมกันอย่างแน่นอนเนาะ
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนแบบอ่าคือแบบว่าถ้าณตอนนี้อะครับคือก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็จริงๆอะพอเรากลับมาจากที่ไอ้เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี้ยเราก็เริ่มถ่ายเลยอะไรเงี้ยครับใช่มีแน่นอน
ครับผม อืม มีแน่นอนครับผม <laughs> อย่าเรียกกันว่ามีแน่นอนครับ
เออปีหน้าได้ชมแน่นอน
ครับผมปีหน้าครับ
ได้เลยครับผมปีหน้าได้ได้แน่นอนครับพี่ๆจะช่วงไหนครับผม
แต่ยังแบบไม่ได้การันตีว่าแบบจะหัวปีหรือท้ายปีอะไรเงี้ย
ท้ายปีเลยเหรอ
ไม่แบบจะหัวปีหรือท้ายปีเราไม่รู้ไง
<laughs> อ๋อโอเคก็ก็อ่ะก็เดี๋ยวรอดูทุกคนแล้วกันครับรอติดตามกันครับ
กลาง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 
พอพอกระแสมันมาตั้งแต่แบบเราเริ่ม fitting ถ่ายทำกันเรารู้สึกว่าหลายคนแบบอยากชมเรื่องนี้
ครับผม
ครับผม
อยากดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ครับผมก็จริงๆพวกผมก็อยากดูแล้วเหมือนกันครับผมก็พวกผมก็ทั้งตัวนักแสดงเองแล้วก็ทีมงานเองก็เต็มที่จริงๆครับผมเพราะว่าคือจริงๆอยากให้มันออกมาดีครับผมก็ต้องอดทนรออีกนิดนะครับทุกคนครับผม
อืม เออ
มีแน่นอนเนาะ
ครับ
อ่ะโปรเจกต์ปีนงปีหน้าใกล้ถึงปีใหม่แล้ว plan เข้าดงเข้าดาวเรามีกันหรือยังพวกเราครับ
อ๋อก็ถ้าเผื่อนะตอนนี้ก็คือแบบตัว
อืม
line up ของทางบ้านเราเนี้ยก็มีค่อนข้างเยอะมากครับแบบมีคอนเทนต์ที่ยังแบบไม่ได้ปล่อยเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแบบจะทยอยปล่อยอยู่อะไรเงี้ย
อืม ใช่ ใช่ครับผม
ก็ถ้าเผื่อใครที่อยากจะรู้จักเราเยอะมากขึ้นแบบอยากเห็นมุมมองของเราแตก
อืม ครับ
ต่างกันมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามที่ช่องดูมันดิทีวีใน YouTube ด้วยนะครับผมแล้วก็
ครับผม
ฝากติดตามแบบช่องทางติดตามส่วนตัวของเราได้หมดเลย
อืม
ครับอ่ะ
ครับ
พี่เนทครับ
ครับผม
เออของเรามีหรือยังเข้าดาวพักผ่อน
ไอ้นะครับ
ปีใหม่เข้าดาวมีแผนอะไร
ดีแล้วครับ
จริงๆก็
ยังไง
ยังไม่มี plan ครับผมแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ทุ่มเทให้กับงานเลยครับผมแต่ว่าถ้าว่างก็อาจจะแบบไปหาที่เที่ยวบ้างครับผมก็คือเหมือนกับได้พักผ่อนครับผมก็มองมองไว้อยู่ครับผม
ที่จริงคู่เราโปรเจกต์ปีหน้ามันมีอะไรแบบว่าอัปเดตกันไหมซีรีส์การแสดงงานเพลงงานอะไรนี้
อืม
เราเริ่มมีงานอะไรกันคู่กันไหม
อ๋อก็เออก็ถ้าก็แบบเออก็ถ้านะตอนนี้ก็คือ plan ก็มีแบบเหมือนแบบว่าก็ได้ยินเขาพูดพูดกันมาแล้วบ้างแต่ว่ายังไม่ได้ confirm อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเรายังแบบ concentrate ที่ถ่ายอย่าเล่นกับอานนท์อยู่
ในการนอนอยู่ครับผมใช่ครับ
ใช่
ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามนะครับผมเพราะว่า line up ของดูมันดิก็มีเรื่อยๆแน่นอนครับผม
โอเคขอบคุณที่เจมส์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ